วีระเทพ ออกมาทางขวาถึงปรเมศบอลลงสวย เรียนเจมบูกับพิชาเสียบอลไป วีระเทพแทงเข้าช่องให้กับเอริกโจนาเอาเลยครับเอริกโจนาได้บอลแล้วยกลูกนี้ข้ามกิติคุณแล้วก็เข้าประตูไว้ครับโอ้โห1-1แต่เดี๋ยวต้องดูโดนจับล้ำหน้าอีกแล้วครับเอริกโจฮาน่า
<laughs> เดี๋ยวรอดูแล้วครับว่าลูกนี้ได้หรือเปล่าครับ จ่ายเข้ามาแล้วลอดช่องนี้มาสวยเลยครับ ตามเอาไม่อยู่แล้วนะครับลูกนี้แม้ว่าจะพยายามยกมือบอกว่าล้ำหน้าครับฟิลิปเป้ ชิปลูกนี้เข้าไปแบบเหนือๆเลยครับเอริกโจวาน่าครับเล่นชาวเคนยา
วีระเทพขวาก็ได้ครับวางยาวๆมาตรงนี้ให้ปรเมศตามไปเก็บบอล ปรเมศเจอวัฒนา ปรเมศอวิไลเข้ากลางมาของวีระเทพเข้าซ้ายลองยิงตรงนี้บอลข้ามคานออกไปครับ เรียกได้ว่าก็เหมือนกับตลอดทั้งเกมในวันนี้นะครับที่ต่อบอลกันแต่มันเจาะไม่ได้ครับ ถ่ายออกมาให้วีระเทพเล่นสั้นๆพลิกได้แล้วสหรัฐลองยิงด้วยขวาโอ้โหสุดสวยเหมือนกันครับตีเสมอจนได้ครับเมืองทองยูไนเต็ดครับลูกยิงไกลของสหรัฐกัญญาโรจน์
แต่กลายเป็นแบ่งแต้มสำเร็จเลยครับเมืองทองยูไนเต็ดเลยครับตีเสมอ2-2ครับก่อนที่จะครบ5นาทีเลยครับ